มาว่ะสกอตใบ
เออไปจะซื้อในเซเว่นอะปกลืม
เออ
เดี๋ยวต้องกู
จะได้ก็
อันนี้ต้องเปลี่ยนใจลูก
ดังเมื่อกี้ดิหีขวางไปแล้ว
หวังนี่ยัง ไม่อยากเอาอย่างล่างอะ
อืม
นี่ช่วยซื้อก๋วยเตี๋ยว เอา
เออ บอบอบอเซ็ตเลย
นี่เพียงแค่
เตรียมคนจะตั้งนั่นนะ เรื่องปักนี่ก็มีเนี่ย
ไฟสีแดงออกติ
บอบอบอแสงมันกระทบเข้าใจป่ะ คนดูเป็นแสนคนเข้าใจไหม
แสนไงแสนจะลำบาก
ดูเป็นแสนคน
ถ้ามึงตีกูหน้า stream เนี่ยคนดูแน่
มีรถป่ะพี่ปู
ไม่รู้ไม่ได้ดูไม่ได้มอง
ตรงถนนน่ะ
ไอ้เหี้ยเกมดิส
มีรถเหลือ อ้าว สวยละ
ดีนะอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านก็บ้าละพี่กำลังเดินไปตามถนนเนี่ย
เออ เหรอ กูกดกระโดดพอดีเลยเหี้ย
อยู่ในบ้านก็บ้าแล้วเดินโต้ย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 อยู่คนเดียวเนี่ย
อย่า ตายนะอย่าตายนะ เอิร์ธมึงช่วยอธิษฐานให้พี่หน่อยนะโมพุทธายะ มีคนเห็นกูไหมวะ ต้องทำยังไงไม่ให้มันดิสออกวะ เอิร์ธ ต้องซ่อมไฟล์เหรอ
อืมซ่อมไฟล์
ฮะ
ใช่ อาจจะต้องซ่อมไฟล์
อะอย่างก็ อยู่ตรงปุ่น ตรงปุ่น ตรงปุ่นนะ เอามาได้อย่าง โมหูน้องไม่ฮอนะ ปองปุ่นอะ กูก็บอกหูเหมือนกันน่ะ
พี่ปูตอนนี้พี่ยืนอยู่กลางถนนเลยพี่
เหรอ คุยนี่เห็นไหมไม่มีใครกล้าทำอะไรพี่หรอก ของจริงไหมน้อง
สักพักหาย
กูรอดได้ไงวะเนี่ย
มันจะบอกว่าอุ้ยอร่อย ไปเดินไปหน่อยมาร์คถามหน่อยไป
กูดังเหรอ มึงยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยเอิร์ธมึงเนี่ยให้กูเดินอย่างเดียวเลยนะ
เออก็เดินมา
กูปิดตามานี่มึงรู้ไหมเนี่ย เกือบโชเล่เอากูไปแดกแล้วไอ้สัตว์ อร่อย แม่งเพื่อนขับรถชิวเลยยัดแม่เอิร์ธ
เออไม่รอเราหรอก เรามันกากเออเราก็ไม่สนใจแล้วล่ะ มันคิดว่าเราเป็นเด็กบ้านๆเด็กเลี้ยงวัวเนื้อตัวไม่ใสสะอาด
ก็ให้มันแบกไป เอ้ย ตกใจป้าก็
เอาแล้ว
อืม
เรียบร้อยเนื้อตัวไม่ใสสะอาดโดนหนึ่ง น็อกหนึ่งจ้า โดนปาดแรกน็อกสองจ้า
操你妈，没补过人吗，兄弟？
เอาไปช่วยมันวะพี่พี่พี่ปูพี่ปู
รถอยู่ไหนยังไปช่วยมันอ่ะ
มาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ Wait me man
With me man
I'm go to you
I'm go to you.
มาโดนตัวเดียวปาดเหลือเท่าไหร่วะ
嘿嘿嘿，go go go， push me！
ไปยิงเราตรงไหนพี่ปู
น่าจะบ้านข้างหลังเอิร์ธ ไม่ใช่รถนะ เพื่อนมันไปอีกแล้วอ่ะ
ใครยิงเราจากตรงไหนอะ
นู่นนะบ้านนู่นนะบ้านกลางอ่ะ ไม่ใช่หลังเนี้ย
ฝั่งไหน ไปไกลนู่นเหรอ
อืม ไม่เห็นตัว แต่วิถีกระสุนน่าจะมาจากทางนั้นแหละเอิร์ธ ในศพเพื่อนมีอะไรบ้างวะ
ไม่รู้ คูณหก คา สโมก ยา เกนเนต แฟบ
เออพอเถอะไม่ต้องบอกกูละกูรู้แล้ว
เราก็เห็นพี่อยากรู้แล้วก็บอก ผิดตรงไหนเนี่ยเป็นคนละเอียดแล้วก็ผิดแล้วเนี่ย
ไม่ผิดครับไม่ผิด
เอ้ย
เออเป็นคนดีสุดเลยแต่พี่เคยเห็นมาน้องเนี่ยตั้งแต่น้องเคยตั้งแต่พี่เคยมีน้องมาเนี่ย
อ๋อ ถูกต้อง
เอาไปเปรียบเทียบกับนุกกี้ได้เลยอะ
เออไม่มีหรอกไม่มีแบบ ไม่มีอีโก้
นรกกับสวรรค์ รถมาเอิร์ธ
ต้องกลางวงว่ะ รถมา
เหมือนเขาจอดแต่ทำไมไม่จอด <laughs>
อยากได้ปากปืนว่ะ
ฉันก็เหมือนกัน นี่เลย
ไม่มีปากปืนแล้วมันคุมยากอ่ะเอิร์ธอ่ะ
มีแต่ปากสไนอ่ะ เจอไหมเก็บเผื่อด้วยนะ
ไม่เจอว่ะเพื่อนมันรู้ได้ไงว่าเออต้องการปากปืนว่ะ เอส แอล อาร์ ด้วยไอ้เหี้ย เพื่อน mark ให้เลยไปเอาของอยู่ที่นู่น เพื่อนมันเจ๋ง คูณหกปะ
พี่ได้หมดแล้ว จะคูณหกคูณเจ็ดคูณแปดพี่มีหมดแล้วน้อง เพราะพี่ของจริง กิบตั้งอย่าเยอะไปไหน ฉันต้องการปาก เอ อาร์
ไปเดินมา
กระผมเองขอรับ ท่านผู้การ เพื่อนเขายิงใครอะเอิร์ธ เฮ้ยเขานี่มีว่ะ เฮ้ย เย็ดแม่กล่องก็บั๊กเหรอวะ ทำไมมีเกาะสามตรงนี้แล้วเอิร์ธไม่บอกครับ
ไม่ได้ดูเลยนอนอยู่
เอิร์ธทำไมเลวจังเลยครับ เอิร์ธไก่จะเปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยนบ้าเหรอ ตรงไหนยิงกันวะ
อยู่ข้างล่างเราเลยนะเอิร์ธ สนใจไหม
ข้างล่างเหรอ
ข้างบนก็มีนะ
ข้างล่างจริงด้วยวะ อีอารีนาว่ะ
E D A เอ ดี เค เคยเล่นไหม
แต่ยังไม่เห็นมันเลยว่ะ
กลัวข้างหลังที่หายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเราเจอมันแล้ว
ยิงไหม
พี่ปูอย่าไปให้มันเห็นอย่าไปให้มันเห็น มันจะไม่โผล่ให้เรายิง
เฮ้ยมันกำลังจะยิงกันเว้ย
พี่ปู
กูอยู่หลังมึง
นับไหม
เอาตัวไหน
ตาย
เอาไอตัวข้างกล่องอะ
มันโดนยิงมัน
โอ้ยนัดเดียว เฮ้ยรถไหลเต็มเลยเอิร์ธข้างบนนะเห็นไหม
อ่า ปลารอดอยู่ภาวกิจ มันสโมกอะสโมกไปไหนอะจะเข้าบ้านเหรอ
น่าจะใช่
พี่ปูรอยิงมันอะมันจะสโมกเข้าบ้านเนี่ย โอเค กลับ
ไม่แวะดูขวาหน่อยเหรอ
แล้วก็อยากแวะไปดูเนี่ย
ภารกิจกระโดดเจ๋งๆก็มาเต็มเลยยัดแม่
แถวเนี้ยเล่นยาก มันโดนตีง่าย
ภารกิจเต็มเลยเอิร์ธ
อืม
ประมาณตีหนึ่ง
มันเคาะกันอยู่ไหนวะ บ้านเหรอ
ไม่รู้ น่าจะบนเขาฟากขวา
ไปข้างเราเลยเนาะ สโมกหน่อยลูกนึง
เฮ้ย มาแล้วเอิร์ธ
ระเบิดระเบิด drop ใส่ smoke ลูกนึงระเบิด drop ใส่ smoke ลูกนึง
โอ้โห
พี่ไม่มีระเบิดเหรอพี่
เปลี่ยนอยู่ โทษทีว่ะ เบอร์หนึ่งมาแล้ว
Come on, man. Come on, man.
哦喽哦喽，兄弟，哦喽。
เบอร์หนึ่งตาย เอ๊ะ มันฆ่าแล้วเหรอวะ หรือมันไม่เอาเราวะ ให้เอิร์ธ
ไม่รู้
หรือมันโดนยิงตายวะ
Go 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 来来，回回回回回
คุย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 สัตว์
，go go。
นายเล่นแบบมีน้ำใจมากเลย เล่นแล้วไม่ซ้ำเนี่ย เอิร์ธเปลี่ยนเกาะกูทำไมวะ
บอกให้ drop ระเบิดใส่ smoke ไม่ drop
พี่โกรธผิดขอโทษ
ป่านเนี้ยได้หนึ่ง kill แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าเรายังไม่ตายก็โอเคเอิร์ธเรายังไม่ตายเอิร์ธเข้าใจไหม
เข้าใจ
เออพี่ขอโทษ
ระวังหลังไว้
ถ้ากูตายกูโดนด่าเลยนะห้ามสั่งเวลาบวกเอิร์ธพี่อย่าพี่อย่าลนเข้าใจป่ะ
โดนเหรอวะ
หืม
โดนจริงด้วยวะ มาเออโดนวะ
ไปยิงกับเพื่อนดีกว่า
หาคนเมื่อกี้มันวิ่งมาอยู่ไปไหนแล้ววะ ไปได้ไง โอ้ยเหี้ย
ระวังหลังเข้านะ พี่เห็นมันละ
รถจะขี่รถทิ่มไปแล้ว เตรียมรถแล้ว
เราจะโดนทิ่มอย่างนั้นเหรอเอิร์ธ
ใช่
มาโดนเข้าว่ะเอิร์ธ
หินมาร์กเอิร์ธตัวนึง โอ้ยเหี้ยโดนลัดปาลอสไอสัตว์
เจ็บใจไหม
มาเอิร์ธปาลอสอยู่มาเอิร์ธเนี่ย กระสุนอยู่นะ พอเจอแล้ว เขาเอิร์ธสามตัว
จะวิ่งล่างเหรอวะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โฟกัสหน่อยสามตัว ยิงฟรีแล้วเนี่ย
ต้นไม้อะนะ
ห้องน้ำ
น้ำไหนมึงวะ ไกลเหรอ ก็มาร์คสี่ไง อ๋อเห็นละ
嘿嘿嘿，过来过来，嘿
กูไลกูไลคือคืออะไร
，number four number four，过来过来，hello hello，follow me，follow me follow
ไป ไป พี่พี่ปูไปหามัน
me，hello number four number four，follow me，hello hello let's go follow me，
mark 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 โอเคโอเคโอเค
嘿嘿嘿，三级头三级头
โอเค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 
三级头，follow me。
Thank you my friend.
OK OK。
เฮ้ย เอิร์ธหลังเข้า
รู้แล้ว
เข้าตรงไหนวะ
บ้านเอิร์ธอะบ้านเอิร์ธหน่อยดิ
ข้างล่างก็มีนะเอิร์ธ
อยู่ไหน
来死来死，兄弟来。
อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงรถ เฮ้ยระเบิด ตรงรถเอิร์ธตรงรถ ห้องรถอะมีเพื่อนมันข้างกำแพงนะ
อ๋อ
Number one, number one. One, two, one, two, one, two, one, two. Hello, one, two.
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
Two, one, two, one, two. 我操！哇，fuck, fuck, fuck, fuck.
ไปหาเพื่อนปะพี่ปู
เราจะออกได้เหรอ
Follow me, follow me, let's go, go, go.
รีบไปไหนวะ
Follow me，兄弟。
โอเค โอเค man wait wait me I'm I'm heal I'm heal
Number one, number one, follow me, follow me.
ข้างหลังก็มีไอสัตว์มึงจะไปไหนนะ
我就把他死他嘞！
อยากได้คิว
帮我架枪，兄弟，帮我架枪。
พี่พี่ปูเล่นที่ตรงนั้นแหละพี่ปูเล่นอย่างนั้นแหละเล่นกับมันเอง
เออเออพี่ต้องเล่นตรงนี้แล้ว เพราะว่าไอ้ตัว พวกนี้
Wait me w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 ait me
Number four, number four.
โอเค โอเค
Number four, number four. Follow me, follow me.
ตรงไหนวะ
Follow me, follow me.
ซ้ายเออซ้ายมี
Follow me, follow me.
เออ กูแล้วว่าคนไอสัตว์ มึงให้กูหายใจหน่อยเถอะ
Follow me, follow me. Let's go, let's. Last, last.
Follow me follow me มึงไก่ไม่ให้กูหายใจเลยไงไอสัตว์ มาเหลือไอตัวนี้ละสองตัวเนี้ย ต้องไปซ้ายเหรอ
铁烟，铁烟，烟烟烟，兄弟。漏漏漏漏漏。
อีกตัวอยู่ไหนวะ
มาเอิร์ธเนี่ย ยิงช่วยกันก่อน
สวย
เออเหี้ยเท่านั้นแหละ
啊！操你妈！脚下兄弟，follow me, go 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 go！妈了个！
อยู่ไหนอะ
ร่างพี่ร่างพี่
Nice nice 兄弟。
สโคปข้างยิงด้วยนะเอิร์ธ
有。
เอิร์ธสโคปข้างยิงด้วยนะน้องชาย
ฮะ
เอาสโคปข้างยิงด้วยนะ